BoomCollagen+ Plus เราได้คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียม ที่มีงานวิจัยทางคลินิก และได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลกมากถึง สามสิบหก ชนิด มารวบรวมไว้ใน BoomCollagen+ Plus เพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญของคอลลาเจนในรูปแบบไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์ที่มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณ ผมและเล็บของคุณ แข็งแรงและดูมีสุขภาพดี พร้อมด้วยสารสกัดที่มีวิตามินซีสูง และสารสกัดที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สารสกัดจากผลกุหลาบป่า rosehip สารสกัดจาก acerola cherry สารสกัดจากเปลือกองุ่น resveratrol กาแลคโตอาลิโกซัคคาไรด์พร้อมด้วยแอสตาแซนตินที่เป็น super antioxidant ที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า บูมได้นำเสนอสารอาหารเหล่านี้ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบบผงชงดื่ม ที่ให้กลิ่นหอมละมุน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมด้วยรสสัมผัสที่ยอดเยี่ยม หวานอมเปรี้ยวแบบผลไม้ธรรมชาติ BoomCollagen+ Plus เพราะความแข็งแรงที่แท้จริงต้องออกมาจากข้างใน